ทั้ง7คนยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับคุณฟลุ๊กครับ ฟังให้ดีนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ครับนี่คือคำถามครับ จงเรียงลำดับการเข้าร่วมทีมชาติชุดใหญ่ของนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทั้ง7คนให้ถูกต้องตั้งแต่ก่อนถึงหลังอย่างชัดเจน
คือให้ผมเดินไปหยิบเดินไปหยิบ
คุณพูดซะเป็นคุณจะบ้าเหรอครับผม
เดินไปย้ายหรือว่าตอบ
คุณเดินมาย้ายได้ครับ
อ๋อได้
ให้เข้าใจตรงกันนะทุกคนจะได้เห็นภาพไปด้วยกันครับ มั่นใจไหมก่อนเดินลงมา
99% ครับเผื่อหน้าแตกนิดนึง
เชิญครับคุณฟลุ๊กครับ เชิญครับ
ครับคนแรกนะครับก็เป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยครับติดทีมชาติในปี 2010 ครับ
โอเคเชิญครับ
ครับและในปีเดียวกันนะครับก็ปี 2010 นะครับก็ได้มีทีมชาติอีกคนหนึ่งที่ได้ติดชุดใหญ่นะครับก็คือ พี่เตยหัตถยาบำรุงสุขครับ ถัดมาปี 2012 เป็นพี่ชมพู่พรพันธ์เกิดปราด ครับต่อมาเป็น พี่เพียวครับในปีเดียวกันครับ 2012 ถัดมาปี 2013 เป็นพี่แนนทัดดาวนึกแจ้งครับ
เชิญครับพี่แนนครับ
ถัดมาอีกเป็นปี 2014 ก็จะเป็น ชัชชุออนโมกศรีครับบุ๋มบิ๋ม
เชิญครับ
แล้วก็คนสุดท้ายก็เป็นพี่บีมพิมพิชยากกรำครับติดทีมชาติในปี 2015 ครับ
สลับได้อยู่นะ ต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องนะครับโดยเรายึดตามปีนะครับ
คิดว่ามั่นใจ 99% นะครับ
โอเค และคำตอบที่คุณเรียงมาทั้งหมดครับ เป็นคำตอบที่ เพื่อชนะนะครับเพื่อชนะในรายการนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ